กาสามศูนย์สามอะกา ลองหัวหน้าจุดลูกโป่ง
ครับเรือเข้าทุ่นแล้วครับ ผมปล่อยแล้วครับ
อ้าวพร้อม
ผมปล่อยแล้วครับเข้าทุ่นแล้วครับหมอเสมอ
เทศบาลจับไปเลยนะครับ
หมอเสมอครับ
เทศบาลถอยหลังหน่อยครับ เทศบาลพร้อมยังครับ จะเบี้ยวเดินหน้าหน่อยครับ
เอาต่อให้เอาเลย
จะเบี้ยวพร้อมยังครับ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ไอ้เหี้ยจะจมแล้ว
เทศบาลเดินหน้าหน่อยครับ จะเบี้ยวเดินหน้าหน่อย เทศบาลเดินหน้าอีกครับ เทศบาลพร้อมยังครับจะเบี้ยวพร้อมยังครับ เตรียมตัวครับระวัง
ไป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 แล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ความแล้วครับความแล้วครับ นี่ไปแล้วครับอันนี้ความครับ อยู่กับที่เลยครับ